สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ บ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดคำว่าขอบคุณ หรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างปุ่มแชร์นะคะ ใครอยากสมัครสมาชิกนะคะ จะมี ห้าสิบ บาทดูดวงฟรีได้ ห้า คำถาม แปดสิบ บาทดูดวงฟรีได้ เก้า คำถามนะคะ และ หนึ่งร้อย บาท ดูดวงฟรีได้ สิบสอง คำถามนะคะ สมัครทาง YouTube แล้วแคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทาง ไลน์นะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าบ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เธอคือความรักที่ดีสำหรับฉันมากๆเลยนะ เหมือนจิ๊กซอว์ที่มันเติมเต็มพอดี ฉันมีความสุขที่หาเธอเจอ และเธอก็คือคนที่ตรงสเปค คือคนในฝันจริงๆ คือคนที่ใช่จริงๆ ก่อนหน้านี้ฉันเคยคิดว่าฉันจะไม่เปิดใจมีความรักให้ใครแล้วนะ จนมาเจอเธออะ เธอเป็นคนชัดเจนและเด็ดขาด มันเลยตรงใจมากๆ แม้ว่าจะเจอกันอย่างกระทันหัน คิดไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะเจอกันได้ ไม่คิดด้วยซ้ำว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปด้วยกันได้ แต่พอห่างกันแล้วมันทำให้เกิดความคิดถึง มันทำให้เกิดความเข้าใจอะไรหลายๆอย่างว่า เนี่ยมันคือความรักจริงๆ แม้ว่าจะมีเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย ไม่เข้าใจกันบ่อย ง้องอนกันบ่อย แต่ฉันก็มีความสุขนะที่ได้เจอเธอ แล้วก็อยากอยู่ใกล้เธอตลอด อยากมาหาเธอตลอด แม้ว่าจะมีเรื่องคิดมาก คนเราอ่ะพอมันอยู่ห่างไกลกัน มันก็มีเรื่องเข้าใจผิดกันเป็นธรรมดา แต่ฉันเองก็ขอบคุณเธอที่เธอเองเนี่ยก็เยียวยา แล้วก็ให้อภัย แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ เธอเป็นพลังใจที่ดีสำหรับฉันมากๆ แล้วเธอก็เป็นคนสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนแข็งแกร่งคนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆ มันก็เลยทำให้ฉันรู้สึกว่าเนี่ยการมีเธอในชีวิตอะมันดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณนะที่ให้อภัยฉันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือความผิดอะไรที่มันทำให้เธอรู้สึกไม่ดี แต่เธอก็ไม่ได้เดินหนีไปไหนอะ เคยคิดนะว่าถ้าเป็นคนอื่นอาจจะทิ้งฉันไปแล้วก็ได้ แต่ว่าเธอก็ยังเลือกที่จะอยู่เคียงข้างกัน ฉันก็เลยต้องพยายามที่จะ take action ให้มากขึ้นเพื่อให้เธอรู้ว่าฉันรับรู้ถึงความรักที่เธอมี แล้วก็รับรู้ถึงสิ่งที่เธอให้ต่างๆ แม้ว่าเรื่องราวของเรามันจะมีปัญหามากๆก็ตาม แต่ขอบคุณนะที่เธอเองก็สอนอะไรฉันหลายๆอย่าง ทำให้ฉันมีสติและมีความคิด เอ่อ ในเรื่องของความรัก และเติบโตในเรื่องของความรักเข้าใจในมุมมองของความรักมากขึ้น ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรอะ ถ้าเราใช้ความเข้าใจรักษา มันก็ผ่านไปได้ เธอสอนฉันให้ฉัน เอ่อ เชื่อแบบนั้น ด้วยการกระทำของเธอเนี่ยแหละ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของฉัน นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ มีธาตุน้ำนะคะ ธาตุลม ราศีกรกฎ ราศีกุมนะคะ ธาตุน้ำนี่เด่นนะ ราศีมีนนะคะ ธาตุดินนะคะ ธาตุไฟนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดราศีแยกอีกสักหน่อยนะคะ ราศีตุล ราศีสิงห์ ราศีเมษ และราศีกุมค่ะ กุมเด่นนะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย